น้องชายเรียนจบตอนนั้นยังว่างงานอยู่นะครับน้องชายก็เลยว่าเออลองมาปลูกผักกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวผมก็ทำงานประจำอยู่ละเป็นวิศวกรโรงงานนะครับเริ่มปลูกเป็นกล่องโฟมปลูกกินเล็กๆ สามสี่ กล่องโฟมหลังบ้านทำการขยายฟาร์มเนาะจากมีหนึ่งแปลงจนมาสิบเอ็ดแปลงเนี่ยตอนเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับครับตอนนี้ที่ฟาร์มเราใช้ระบบ Wi-Fi IoT เนาะมาช่วยในการบริหารจัดการครับอย่างเช่นปัญหาเรื่องของระบบน้ำรั่วนะครับหรือว่าน้ำหมดถังนะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้ system ที่แจ้งเตือนเนาะส่วนในเรื่องของกล้าผักเนี่ยเราจะใช้ระบบเป็นของ แอล อี ดี ปลูกผักนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเนาะเราจะขายผักสลัดอยู่ที่กิโลละแปดสิบบาทนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมภราดรแสงตันนะครับชื่อเล่นชื่อเอสนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มผักสลัดไฮโดรโปนิกครับชื่อ Fresh green เนาะอยู่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
ครับก็ที่มาของฟาร์มคือตอนนั้นประมาณปีหกสองนะครับก็น้องชายเรียนจบเนาะจากมหาลัยก็ตอนนั้นยังว่างงานอยู่นะครับเราก็เลยมาคุยกันว่าเออเราอยากจะทำอะไรบ้างที่มันพอจะเป็นอาชีพเราได้ในอนาคตนะครับน้องชายก็เลยว่าเออลองมาปลูกผักกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวผมก็ทำงานประจำอยู่ละเป็นวิศวกรโรงงานนะครับอยู่ที่ลำพูนนะครับหลังจากนั้นมาก็ลองให้น้อง เริ่มปลูกเป็นกล่องโฟมลองศึกษาดูแรกๆก็เริ่มเป็นปลูกกินนะครับปลูกกินเล็กๆ สามสี่ กล่องโฟมหลังบ้านหลังจากนั้นมาก็เออผมไปเห็นแล้วว่าเออมันน่าจะทำให้เยอะกว่านี้ได้นะเราก็พอมีความรู้เกี่ยวกับ งานระบบเนาะงานทักษะเรื่องของงานช่างอะไรครับก็เลยสนใจจะลองทำเป็นฟาร์มกันดูนะครับก็เลยไปศึกษาในกลุ่มไฮโดรโปนิกในกลุ่มในเพจต่างๆว่าเขามีระบบอะไรยังไงเนาะก็มาเห็นว่ามีระบบหนึ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยของฟาร์มก็คือระบบ เอ็น เอฟ ที ครับหรือว่าระบบที่เป็นน้ำวนนะครับระบบฟาร์มน้ำวนก็หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จเนี่ยก็เริ่มมีเวลาว่างนะครับก็เลยมาเริ่มทำกันแปลงแรกเนาะแล้วก็เริ่มทดลองปลูกแล้วก็แจกคนรู้จักก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ รู้สึกว่าเออพอจะเป็นแนวทางได้นะครับก็ทำการขยายฟาร์มเนาะจากมีหนึ่งแปลงก็เดือนถัดมาก็ขยายเป็นสี่แปลงแล้วก็จนมา ครบทั้งหมดสิบเอ็ดแปลงเนี่ยตอนประมาณ เดือนตุลาปีที่แล้วนะครับเริ่มจากวันแรกเนี่ยตอนนี้ทำมาได้หนึ่งปีครับประมาณหนึ่งปีแต่ว่าเต็มแผนการผลิตเนี่ยก็ตอนนี้เริ่มมาได้ประมาณห้าเดือนแล้วครับถ้ามีโอกาสเนาะก็จะขยายเป็นฟาร์มที่ใหญ่ขึ้นเนาะก็ตอนนี้เรากำลังการผลิต อยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัมต่อสัปดาห์นะครับทั้งหมด อยู่เจ็ดสิบสองรางเนาะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสาม สามรุ่นนะครับรุ่นละยี่สิบสี่รางครับ
ฟาร์มของเราปลูกผักกี่รูปแบบครับ
ก็ในปัจจุบันนี้ทางฟาร์มปลูกเป็นไฮโดรโปนิกแบบรางนะครับแบบน้ำวนเป็นหลักนะครับอยู่รูปแบบเดียวเนาะซึ่งตรงนี้พัฒนามาจากตัว ไฮโดรโปนิกที่เป็นน้ำนิ่งกล่องโฟมนะครับซึ่งแต่ก่อนก่อนที่จะมาเป็น น้ำไหลเนี่ยก็คือเราปลูกกล่องโฟมมาก่อนอย่างที่บอกนะครับก็เพราะว่าในการปลูกของ ระบบน้ำไหลเนี่ยค่อนข้างจะจัดการง่ายนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการแล้วก็ต้นทุนครับระบบการจัดการเรื่องการจัดการเรื่องปุ๋ยการจัดการเรื่อง ความสะอาดอะไรครับเราจะค่อนข้างจะระบบน้ำไหลที่เราใช้อยู่เนี่ยจะค่อนข้างจะดูแลง่ายกว่าระบบน้ำนิ่งที่เป็นกล่องโฟมหรือว่าเป็นบ่อปลูกใหญ่ๆครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เลยเลือกใช้ที่เป็นระบบ น้ำวนมากกว่า
พื้นที่ของฟาร์มเรามีขนาดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้พื้นที่ของฟาร์มของเราก็คือปลูกบริเวณหน้าบ้านเนาะซึ่งมีพื้นที่ขนาดประมาณหนึ่งงานครับหนึ่งงานทั้งหมดตอนนี้ที่ทำอยู่ สิบเอ็ดโรง เจ็ดสิบสองรางปลูกครับ
ทางฟาร์มเราปลูกผักกี่ชนิดครับ
ตอนนี้ที่ฟาร์มปลูกผักอยู่สองชนิดครับก็คือจะมี green oak แล้วก็สลัด green cos เนาะซึ่งสองตัวหลักเนี่ยเราก็ปลูกให้กับลูกค้าประจำนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยก็มีแผนว่าเราจะขยับไปเป็น ผักสลัดตัวอื่นนะครับอย่างเช่นพวก Red Oak Finlay Butterhead ครับ
ทางฟาร์มของเราใช้ระบบอะไรในการจัดการแปลงผักของเราครับ
ครับตอนนี้ที่ฟาร์มเราใช้ระบบที่เป็นเกี่ยวกับ Wi-Fi IoT เนาะมาช่วยในการบริหารจัดการครับซึ่งตรงนี้เราจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการแก้ปัญหา แก้ปัญหาต่างๆที่เราเจออยู่อย่างเช่นปัญหาเรื่องของระบบน้ำรั่วนะครับน้ำจากปั๊มที่เป็นรางรั่ว น้ำรั่วจากถังหรือว่าน้ำหมดถังนะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้ system ที่แจ้งเตือนเนาะหลังจากที่เราเจอปัญหาพวกนี้ก็ทางตัวระบบเองจะส่งไปใน มือถือซึ่งเป็น ไลน์ Application ของเรานะครับในการแจ้งเตือนว่า ฟาร์มเราตอนนี้มีปัญหาอยู่นะให้คนที่อยู่บ้านหรือว่าให้คนงานเข้ามาดูนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดอ่อนของระบบน้ำเนาะระบบน้ำไหลนะครับระบบน้ำวน ส่วนในเรื่องของ กล้าผักเนี่ยเราจะใช้ระบบเป็นของ แอล อี ดี ปลูกผักนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเนาะในการปลูกนะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้แก้ปัญหาเรื่องของการควบคุมจำนวนการเกิดของผักนะครับการควบคุมความร้อนที่เราแบบควบคุมไม่ได้เนาะก็คือเราจะควบคุมอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับซึ่งใช้ไฟที่เลียนแบบจาก แสงอาทิตย์นะครับมาทำการเพาะกล้าผักครับ
ช่องทางการตลาดและช่องทางรายได้ของเราอยู่ช่องทางไหนครับ
ก็ตอนนี้ที่ฟาร์มของเรามีช่องทางจำหน่ายก็คือหนึ่งก็คือทางออนไลน์เนาะก็คือการโพสต์ในกลุ่มนะครับโพสต์ผ่านหน้าเพจนะครับหน้า wall ของตัวเองเนาะแล้วก็ walk in นะครับก็จะมาซื้อที่หน้าฟาร์มของเรานะครับแล้วก็ช่องทางที่สามช่องทางสุดท้ายจะเป็นของแม่ค้าเนาะคนกลางเราก็จะไปฝากวางไว้ที่หน้าร้าน ที่ตลาดต่างๆนะครับในจังหวัดครับ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
ตอนนี้รายได้ของฟาร์มเราเราจะขายผักสลัดอยู่ที่กิโลละแปดสิบบาทนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับถ้าผักของเราไม่มีปัญหาเลยนะครับก็เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ
ช่วยบอกระบบการจัดการของฟาร์มเราหน่อยครับ
ที่ฟาร์มเราจะใช้การจัดการโดยการแบ่งหน้าที่กันในครอบครัวเนาะก็ผมเนี่ยจะดูแลในส่วนของลูกค้าเป็นหลักนะครับการรับออเดอร์การ จัดส่งเนาะแล้วก็การโปรโมทนะครับโฆษณานะครับส่วนน้องชายเนี่ยจะแบ่งหน้าที่เป็นรับผิดชอบในส่วนของ support เรื่อง ไอ โอ ที เนาะระบบ ไฟระบบน้ำเป็นหลักนะครับคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นดูแลในเรื่องส่วนของการเพาะเมล็ดนะครับไปถึงการเก็บเนาะแล้วก็ส่วนแฟนเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการแพ็คก่อนส่งลูกค้าแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพนะครับส่วนคุณพ่อเนี่ยก็จะดูแลเรื่องทั่วไปเนาะภายในฟาร์มนะครับของเราเป็นธุรกิจครอบครัวดังนั้นก็ค่าค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าแรงเนี่ยก็จะอยู่ภายในครอบครัวนะครับ
ช่วยบอกข้อดีของการทำฟาร์มผักหน่อยครับว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ข้อดีของการทำฟาร์มผักก็คือเราได้ใช้เวลาว่างครับจากการทำงานประจำของเราเนาะให้เกิดประโยชน์นะครับก็ ทำให้เป็นมีรายได้ อีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นก็ทำให้ครอบครัวนะครับจากที่สมาชิกแต่ละคนเนี่ยไปทำงานประจำกลับมาแล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมกัน ตอนเย็นนะครับทุกๆวันก็มาช่วยกันปลูกผักเก็บผักนะครับแล้วก็คลายเครียดจากงานประจำเนาะหลังจากที่ใช้ความคิดมาทั้งวันนะครับก็มาดูแลผักก็ทำให้ รู้สึกรู้สึกดีขึ้นครับถือว่าตอบโจทย์ชีวิตได้ดีระดับหนึ่งครับ
มีอะไรฝากถึงเกษตรกรมือใหม่หรือผู้ที่สนใจอยากจะมาทำฟาร์มผักแบบเราบ้างครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับจะเริ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะก็อยากให้ ลองศึกษาดูว่า มันเริ่มทำยังไงนะครับเริ่มจากใช้อะไรวัสดุอะไรบ้างก่อนจากเล็กๆเนาะหลังจากนั้นก็ลองไปซื้อชุดปลูกที่เขามีขายสำเร็จนะครับหรือว่าจะลองหาวัสดุที่เรามีตามบ้านทั่วไปนะครับมาลองปลูกดูนะครับซึ่งหลังจากนั้นที่เราปลูกแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ พบเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับซึ่งในแต่ฤดูเนี่ยมันจะ มีปัญหาที่ต่างกันนะครับต่อไปคือเรื่องต้นทุนเนาะซึ่งในเรื่องต้นทุนเนี่ยจะเป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องศึกษาให้ดีๆนะครับเพราะว่าในการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกเนี่ย ต้นทุนในการทำฟาร์มเนี่ยในการลงทุนครั้งแรกค่อนข้างจะใช้เงินทุนที่สูงนะครับซึ่งถ้าเราศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะคืนทุนภายในกี่ปีนะครับซึ่งในการคืนทุนเนี่ยเราต้องเฉลี่ยให้ได้แต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับเพียงพอกับที่เราจะทำไหมนะครับซึ่งพอเราเริ่มทำแล้วเราขยายมาเรื่อยๆแล้วนะครับต่อไปก็คือเรื่องของความต่อเนื่องลูกค้าเราต้องการความต่อเนื่องความสม่ำเสมอของผักนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่สามารถ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นอุปสรรคในการทำการตลาดค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าถ้าเรา ส่งผักให้ลูกค้าไม่ได้เนี่ยหมายความว่า ลูกค้าเราก็จะมีโอกาสที่จะไปสอบถามที่อื่นนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเสียโอกาสในด้านการขายไปนะครับ ตรงนี้หลังจากที่ทำฟาร์มผักแล้วนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับถ้าเรามีต้นทุนที่ สามารถควบคุมได้เองนะครับอย่างเช่นต้นทุนเรื่องค่าแรงนะครับที่เราสามารถทำได้เองเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่ดีนะครับถ้าเราจ้าง คนอื่นมาดูแลเนี่ย กำไรก็จะค่อนข้างจะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้นทุนหลักๆนี้จะแบ่งเป็นต้นทุนเรื่องของ material เนาะเรื่องของวัสดุในการปลูกนะครับ จะมีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าแรงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะมีกำไรหรือไม่มีกำไรเนี่ยก็จะอยู่ที่การบริหารจัดการแล้วก็อยู่ที่จำนวนต้นที่เราปลูกได้ในแต่ละรอบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ลองศึกษาเริ่มต้นดูก่อนนะครับว่าจะตอบโจทย์ชีวิตเราไหมนะครับหลังจากนั้นก็คือลงมือทำในชุดเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยขยายฟาร์มนะครับ
ช่วยบอกช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราหน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสั่งผักสลัดนะก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจนะครับ Fresh green ผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็หรือเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ไลน์ก็สามารถ add เบอร์นี้ก็ เข้ามาติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ